สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักนะคะ ซึ่งก็จะให้ผลในช่วงเดือนกันยายนทั้งเดือน การทำนายก็เป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆ ไปจากคลิปนี้นะคะ อะไรที่ ให้ป้องกันระวัง นะคะ ก็เอาไปใช้ได้เลยนะคะ ไม่เสียหาย แต่อย่านำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆนะคะ ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มนะคะ หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือก็สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยนะคะ สำหรับชาวพิจิกนะคะ ดาวศุกร์เนี่ยอยู่ในเรือนชะตาที่เรียกว่า เป็นเรือนสุภะนะคะ ซึ่งเกี่ยวกับชาวต่างชาติ เกี่ยวกับการเรียนการศึกษาอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวกับในเรื่องของความเสียสละ แต่ว่าก็ต้องบอกว่าคราวนี้ดาวศุกร์เขาเดินไม่ค่อยปกติ เพราะฉะนั้นมันจะส่งผลถึงสภาวะความศรัทธาในเรื่องความรัก การเสียสละหรือความศรัทธาในเรื่องความรัก มันจะมีขึ้นขึ้นลงลง มันจะมีขึ้นขึ้นลงลง ไปจนถึงกลางเดือนกันยาเลย กับคนรักเนี่ยบางทีอารมณ์เนี่ยบางทีศรัทธาในตัวคนรัก แต่บางทีก็มีความรู้สึกไม่มั่นใจ มันก็เลยเป็นอารมณ์บางทีเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย หรือบางที หรือบางทีเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นอารมณ์เดี๋ยวเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อนก็มี เพราะฉะนั้นน่ะวิธีการแก้ก็คือ ต้องใจเย็นๆนะคะ เออ กลับมาตั้งสติให้ได้นะคะ นะ พยายามตั้งสติให้ได้ มันแก้ไขได้ มันแก้ไขได้นะ ด้วยการมีสตินะคะ แล้วก็ เอ่อ ถ้าเป็นคนโสดก็อาจจะมีเกณฑ์นะคะ ที่จะได้เจอความรัก ถ้าเป็นความรักที่ค่อนข้างโอเค จะเป็นในช่วงประมาณแบบ สิบสาม หลังจาก สิบสาม กันยาไปแล้วนะ ก็จะเป็นจากชาวต่างชาติ จากทางโซเชียลอะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือเป็นคนประเทศเดียวกันแต่ว่าอยู่คนละภาคก็ได้นะคะ โอเคค่ะ มาดูกันในเรื่องไพ่กันบ้างนะคะ เริ่มจากคนมีคู่ทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัดนะคะ ชัดเจนและไม่ชัดเจน มีคนที่คบหรือคุยกันมามากกว่า หก เดือนขึ้นไปนะคะ ถือว่ามีคู่มาดูรวมกันตรงนี้นะคะ สำหรับในเรื่องของ ไพ่เนี่ยใบแรกขึ้นไพ่ Nine of Complex หัวกลับนะคะ ไพ่ใบนี้แสดงถึงการที่ขาดกันไม่ได้ ขาดกันไม่ได้นะคะ แต่ว่า มันมีบางอย่างที่อคติหรือไม่เอ็นดูกัน ลักษณะนิสัยใจคออารมณ์ มันรู้สึกว่าช่วงนี้มันเป็นอะไร มันคุยกันไม่รู้เรื่องแอบไม่น่ารักอ่าแอบไม่น่ารักไม่น่าเอ็นดู อาจจะเป็นอย่างที่บอกไพ่อาจจะสลับกันได้นะ มันมีความรู้สึกกันทั้งสองก็ได้ แอบไม่น่ารักแอบไม่น่าเอ็นดูกันแต่ถามว่าขาดกันได้ไหม ถึงกับขนาดจะเลิกไหมไม่ นะคะบอกเลยว่าไม่นะคะ King of Complex นะคะจริงๆอ่ะสิ่งที่ทำให้ไม่น่าพิสมัยต่อกันมันเป็นเรื่องการที่ มีเกณฑ์มีแนวโน้มว่าจะมีคนหนึ่งคนในเนี้ย เป็น King of Complex King ถือเหรียญนั่งเฉยๆ อาจจะเป็นคนติดเกมนะคะหรือเป็นคนที่เหมือนกับว่า สนใจแต่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าติดซีรีส์ป่ะ ติดซีรีส์ติดเกมอะไรอย่างเงี้ยหรืออ่านหนังสือหรือทำงาน แบบอยู่นิ่งๆอ่ะแล้วแบบ ชิลมาก นะคะคือเป็นคนที่ทำตามในสิ่งที่ได้รับเป้าหมายหรือรับผิดชอบดีนะคะ รับผิดชอบในเรื่องเงินทองอะไรเงี้ยถือว่าดี มีความร่ำรวยมั่งคั่งด้วยนะคนนี้นะ King of Compact รวย บอกเลยว่ารวยไหมรวยแล้วมีสมบัติด้วยแต่ว่าในเรื่องความโรแมนติกในเรื่องความรักน้อย เรียกง่ายๆว่าแทบจะไม่สนใจคู่เลย ในเรื่องของการที่จะไปสนใจเรื่องเล็กๆน้อยๆนี่อย่าไปหวัง นะคะถ้าคนรัก หรืออีกฝ่ายหนึ่งทำใจได้นะที่คนคนนี้นิ่งๆแบบนี้ไม่สนใจจริงๆนะไม่ใช่ว่าแบบนิ่งแล้วสนใจนะนิ่งแล้วไม่สนใจจริงๆนะคะถ้ารับได้ที่เขาเป็นแบบนี้แต่ว่าเขาความรับผิดชอบดีอ่ะมันก็มันก็ได้นะ เออ แต่บางคู่ส้มก็ต้องบอกว่า เอ่อคิงถือเหรียญในบางคนเนี่ยไม่ใช่แค่นิ่งแต่มันเหมือนกับว่าเขานิ่งแล้วเขาไปสนใจอย่างอื่นเพราะว่ามีไพ่ดาบหัวกลับขึ้นมาเยอะมาก เด็กถือดาบหัวกลับนะคะ อัศวินดาบหัวกลับเนี่ย คิงถือดาบหัวกลับนะคะ แล้วก็สิบดาบหัวกลับนะคะความรักครั้งเก่า อ่าอาจจะมีการมีความสัมพันธ์ในบางคู่นะที่มีปัญหาความรักครั้งเก่า นะคะหรืออาจจะเป็นเรื่องของการคิดไม่ซื่อในความสัมพันธ์ อ่ามีมีความรักครั้งใหม่แทรกก็ได้ กลับกลายเป็นว่าไม่สนใจคนรักคู่ครองเพราะ มีอย่างอื่นให้สนใจมากกว่า หรือในบางคู่ไม่ได้มีเรื่องความสัมพันธ์ที่เข้ามาแทรกแต่อย่างที่บอกไปว่า ไปสนใจอย่างอื่นมากกว่าพอร์ตหุ้นไหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยไปสนใจอย่างอื่นมากกว่าพอร์ตหุ้นเกมซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย มากกว่า นะคะมันก็เลยทำให้คนรักแบบ อีกฝ่ายหนึ่งก็รู้สึกไม่มั่นใจหรือบางทีอาจจะมีคำพูดออกมาด้วยนะ ว่าแบบเฮ้ยไม่ชอบอะ เออแต่อาจจะไม่ได้พูดตรงๆนะ นะคะบางคนพูดตรงๆแต่บางคนไม่พูดตรงๆเป็นอาการแขวะคนรักหรือแกล้ง ถามว่าเลิกไหมไม่พอใจแต่เลิกไหมไม่เลิก นะถามว่าเลิกไหมไม่เลิกค่ะนะแต่จะเป็นการอารมณ์แบบแขวะแบบ แบบเหมือนประมาณว่าทำคืนก็ได้เป็นอารมณ์ถ้าเธอไม่สนใจฉันฉันไม่สนใจเธอเหมือนกันอะไรประมาณเนี้ยเพื่อให้เธอรู้ว่า เธอทำอะไรไว้ ฉันอยากให้เธอสนใจบ้างอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่แก้ยากนะอารมณ์ประมาณนี้ นะคะ ถ้าเกิดเป็นคนที่ไม่เจ้าชู้ก็ส้มก็มองว่ามันก็ยังพอได้แหละ มันก็ยังพอได้เออนะคะเพราะว่าในเรื่องความรับผิดชอบยังโอเคอยู่แต่ถ้าเป็นมีเรื่องเจ้าชู้ด้วยแล้วก็ไม่สนใจไม่ใส่ใจแบบนี้ยังบอกว่าแย่นะเออนะคะในเรื่องของผู้ที่มีอิทธิพลกับชาวพิจิกนะคะขึ้นไพ่ Page of Wands ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู นะคะคนนี้ คือ อาจจะมีเรื่องความรักที่แทรกเข้ามาได้นะคะเป็นการพูดคุยใหม่ๆนะคะหรือในแวดวงการทำงานนะคะหรือว่าคนคนนี้เขาพูดน้อยช่วงนี้เขาทำงานเยอะทำงานหนักเลยไม่ค่อยพูดไม่ค่อยสื่อสารแต่ไม่ได้มีใครก็ได้นะคะ The Sun ชาววันอาทิตย์ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะเขาจะเป็นเหมือนเด็กเลย อารมณ์เด็กนิสัยเด็ก นะคะบางทีร่าเริง บางทีอารมณ์ร้อนบางทีงอแงบางทีดื้อมาหมดนะคะ บางทีเขา ตัวเขาเองอาจจะมีการตั้งครรภ์เนาะหรือมีบุตรมีสมาชิกนะคะอันนี้มีสมาชิกใหม่ในบ้านก็ได้นะคะแต่เขาก็จะทำตัวเป็น อารมณ์เด็กๆเลยนะเออนะคะ <laughs> อ่า The Empress นะคะหัวกลับชาววันศุกร์ชาวพฤษภชาวตุลนะคะ มีที่เขาอารมณ์ร้อนหรือไม่พอใจเพราะว่าเขาต้องการ เขาต้องการให้ ชาวพิจิกอะทำบางสิ่งบางอย่างให้เขามากกว่านี้อย่างที่บอกว่า มันอาจจะเป็นเรื่องของการ support เขาในเรื่องเงินทองเรื่องสิ่งของหรือว่าเป็นเรื่องของการให้ความรัก ความสนใจ เขาต้องการมากมากกว่านี้ หรือบางทีเขาอาจจะเป็นคนที่ต้องการ ไม่รู้จบก็ได้อะค่ะเป็นไปได้เหมือนกัน นะคะอาจจะเป็นคุณแม่เราหรือคุณแม่เขาก็ได้นะคะที่เป็นบุคคลที่เข้ามามีปัญหาในช่วงนี้ก็ได้นะ เอามาดูสามใบอันนี้ดูได้ทุกราศีนะคะประสานไพ่ ถ้าเกิดไม่ขึ้นราศีคนของคุณนะคะมาดูตรงนี้ได้ทุกราศีเลยผู้ที่มีอิทธิพลกับชาวพิจิกค่ะ ส้มมองว่ามีมีมีอารมณ์ใส่นะคะ ในกรณีแรกนะคะก็คือ เขาจะพูดไม่หมด ในเวลาเขาไม่พอใจอะไรเขาจะพูดไม่หมดนะ จะมีการแพลมๆพูดมานิดๆหน่อยๆแต่เขาจะแสดงออกเป็นเหมือนไม่สนใจหรือไม่ใส่ใจแต่ว่า มันเหมือนกับมันจะ up level เพิ่มเลเวลขึ้นมา เข้าใจใช่ไหมทั้งเดือนนะมันจะมีการเพิ่มเลเวลขึ้นมาคือ ช่วงแรกๆก็ บอกให้รู้ตัวแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่เขาไม่พอใจอะไรชาวพิจิกชาวพิจิกไม่สนใจเขาอย่างเงี้ยเขาจะบอกว่า ครั้งแรกเตือนแล้วนะ พูดเบาๆแล้วนะครั้งที่สองอ่ะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวทำคืนมั่ง ทำคืนถ้ารู้สึกว่า ก็ทำคืนก็ยังสอนไม่ได้อยู่ดีนะคะ อัพเป็นครั้งที่สามก็คราวนี้ก็คือมีอารมณ์แล้ว มันจะอัพความแรงไปเรื่อยๆ ซึ่งก็ไม่อยากให้ทำแบบนี้นะคะ <laughs> เออ ไม่อยากให้ทำแบบนี้ เออ เพราะว่ามันมันก็ไม่ดีต่อความสัมพันธ์แหละ เออ มันเหมือนแก้วที่ร้าวอะนะคะ มันไม่ควรทำ อืม นะคะ ในอีกกรณีนึงนะคะ คือการที่ตัวเขาเองเนี่ยนะคะ มีความสัมพันธ์อีกความสัมพันธ์หนึ่งที่แทรกเข้ามาเลยนะคะ แล้ว เอ่อ คนที่อาจจะเป็นญาติเขาหรืออีกคนหนึ่งในความสัมพันธ์นะ เขาก็เหมือนอยากจะแสดงตัว อยากให้ชาวพิจิกได้รู้ด้วย เออ มีการแสดงตัวนะ ว่าเขาอะอยู่ในอีกความสัมพันธ์หนึ่ง อ่า คราวนี้แหละ ส้มคิดว่าน่าจะมีการรู้ความจริงอะไรบางอย่างขึ้นมาแล้วแหละ นะคะ เออ เพราะฉะนั้นก็ให้ชาวพิจิกคิดก็ต้องพิจารณาเองว่าจะตัดสินใจยังไงเนาะ เพราะว่าแต่ส้มมองแนวโน้มว่าอาจจะไม่ได้เลิกอะ เนาะ แม้ว่าจะมีคนที่แบบทำสิ่งที่ไม่ดีอะ King of Swords เนี่ยนะคะ จะเป็นคนแบบอวบๆผิวสองสีถึงครามที่สร้างปัญหาในความสัมพันธ์นะคะ อืม อาจจะทำไม่ซื่อได้นะ ในเรื่องความสัมพันธ์หรือทำให้เกิดความรุนแรงได้ ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งแรงมาก็จะแรงกลับ ซึ่งส้มไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบการใช้อารมณ์ถึงขั้นแบบถึงเนื้อถึงตัวในการทำความรุนแรงนะ อยากให้ใจเย็น คนโสดนะคะ คนโสดชาวพิจิกนะคะ มีใครเข้ามาไหม มี มีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเด่นมาก คนอายุน้อยกว่า คนร่างเล็กๆนะคะ เข้ามา ชาววันอาทิตย์มีเข้ามานะคะ เอ่อ มีคนหน้าตาดีแต่อาจจะไม่ได้โสด จะเป็นชาววันศุกร์ ชาวพฤษภ ชาวตุลนะคะ ดูดีๆนะคะ เพราะว่าจะมีบางคนที่เขาเข้ามาชอบเรา แต่แม่เขาไม่ชอบเรา หรือแม่เราไม่ชอบเขา ซึ่งอันนี้ก็จะผ่านด่านค่อนข้างยากหน่อยนะคะ เอ่อ มีคนมีฐานะ มีชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน แต่ดูด้วย เพราะว่ามีแนวโน้มว่าเขาอาจจะไม่ได้บริสุทธิ์ใจ เป็นคนมีเงิน support ดี แต่ว่าไม่โสดอ่ะ อันนี้ก็อย่าเอาเข้ามาเนาะนะคะ คุณไม่มั่นใจอ่ะ บางคนมีเรื่องคนเก่าๆด้วยนะคะ คุณยังไม่มั่นใจ ใครที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะ มีความรู้สึกว่ามีบางคนที่เรารู้สึกชอบเหมือนกันนะ แต่เราไม่มั่นใจ ยังไม่มั่นใจในตัวเขา ถ้ายังไม่มั่นใจก็ไม่ต้องรีบนะคะ ไม่ต้องรีบค่ะ ใจเย็นๆ พิจารณาไปเลยนะคะ โอ้ ไม่ ไม่ถึงกับขนาด ห้า ปี สิบ ปีหรอก ปีเดียวก็รู้เรื่องแล้วนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ อืม นะคะ ถ้ารู้สึกไม่ชอบมาพากลก็ให้คิวต่อไปได้นะ อืม นะคะ เพราะว่ามันจะมีคนในเนี้ยที่เข้ามาแล้วยังตัดไม่ขาดจากความรัก ความสัมพันธ์เก่า แต่มาบอกคุณว่าตัดได้แล้ว ก็คือโกหกคุณนั่นแหละ มีแน่นอน โดยเฉพาะชาวธาตุลมกุมมิถุนตุล ชาวธาตุดินก็แอบเป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ในเรื่องของคนโสดที่มีคนคบหรือคุยไม่ถึงหกเดือนนะคะในการคุยกันใหม่ๆเนี่ยนะคะ มีแอบไม่พอใจกันหรืออคติกันในบางเรื่องนะคะ แต่ก็นิ่งๆอยู่ไม่ได้พูดอะไรอาจจะมีแขวะกันบ้าง แขวะแขวะคือแบบพูดนิดๆหน่อยๆออกมาว่าเราไม่ชอบนิสัยนี้ของเขานะ ซึ่งเขาก็อาจจะทำต่อ แต่ก็ไม่ได้เลิกกัน นะคะ หรือมันมีเรื่องของการที่เราไปรู้ว่าเขาอาจจะยังไม่ได้เลิกกับคนเก่า แล้วเราก็แขวะแขวะเขาไปดูซิว่าเขาจะแบบ รู้หรือเปล่าว่าเราแอบรู้นะอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ยังมีการทำต่อ เออ ก็ยังไม่เลิกเหมือนกัน อีกฝ่ายหนึ่งก็ยังไม่เลิกขอดูไปเรื่อยๆก่อน เพราะว่าก็มีความชอบอยู่เยอะ มันเหมือนเราต้องการที่จะเปลี่ยนเขาอะ เออ มันเหมือนเราต้องการที่จะเปลี่ยนเขาเหมือนกัน นะ มี มีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่อยากจะเปลี่ยนอีกฝั่งหนึ่งแล้ว มันเหมือนยังทำใจไม่ได้อะ ที่จะตัดเขาไปจริงๆ มันมีอารมณ์ไม่มั่นใจ มัน มันมีอารมณ์ไม่มั่นใจอยู่ค่อนข้างมากเลย เพราะฉะนั้นถ้าไม่มั่นใจมันก็ต้องใช้เวลาในการตัดสินใจแหละ ไม่ต้องรีบนะ นะคะ เอ่อ ในเรื่องของคนโสดที่มีคนเก่าเนี่ยให้เตือนไว้เลยสำหรับชาวธาตุลม กุมมิถุนตุล เพราะว่าอาจจะใช้ความรุนแรงกับเรา ถ้าเกิดเป็นนัดเจอมีการคุยกัน อยู่ใกล้ๆกันบอกเลยว่าคนคนนี้นะ อารมณ์รุนแรงมาก แล้วอาจจะทำร้ายเราหรือคนรอบข้างเราได้ เพราะฉะนั้นอยู่ห่างๆคนเก่าชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลไว้นะคะ ขึ้นไพ่ดาบเยอะมากแล้วดาบหัวกลับด้วย อารมณ์แรงนะคะ เอ่อ นอกนั้นส่วนใหญ่จะเป็นชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ ที่อาจจะยังมีการแบบพูดคุยกันอยู่บ้างนะคะ แล้วก็ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอาจจะมีการกลับมาพูดคุยกันได้นะ มีการกลับมาพูดคุย หรือบางทีการกลับมาพูดคุยเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับ ลูกๆหลานๆก็ได้นะคะ เหมือนจะเป็นการกลับมาช่วยกันแก้ปัญหาเกี่ยวกับลูกๆอะไรกันอย่างนี้ก็ได้ค่ะนะคะ ไพ่ Shadows Cap Tarot นะคะ ขึ้นไพ่ Page of Wands หัวกลับนะคะ คือให้ชะลอแหละ ส้มมองว่ายังไม่ต้องรีบตัดสินใจหรือเปิดตัว ถ้ายังไม่มั่นใจ ถ้าอารมณ์เรายังไม่มั่นใจอ่ะ นะคะ ในเรื่องพูดในเรื่องการสื่อสารว่าเรารู้สึกยังไงอ่ะ บางทีอ่ะ ส้มพูดตรงๆนะ แกล้งโง่ก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวไก่ตื่น เพราะว่าถ้าเกิดว่าพูดไปตรงๆทั้งหมดเนี่ย บางทีอ่ะ มันไหวตัวทัน <laughs> บางทีไหวตัวทันแล้วยิ่งเนียน เพราะฉะนั้นสืบเลยเงียบๆ ถ้าเรารู้สึกว่าอีกฝ่ายมีอะไรแปลกปลอม เงียบไปก่อน หาข้อมูลเงียบๆ แล้วมันจะได้ข้อมูลเยอะมาก นะคะ ไปถามตรงๆเนี่ยเรียบร้อยเลย นะคะ <laughs> ไม่รู้ กลายเป็นว่าไม่รู้ ยิ่งปิดเงียบเข้าไปใหญ่นะคะ ถ้าไม่มั่นใจชะลอไว้ก่อนได้ค่ะ ยังไม่ต้องรีบเปิดตัวนะคะ ในเรื่องของไพ่ Oracle นางฟ้าแนะนำอะไรชาวพิจิกนะคะ Beautiful Soul จิตวิญญาณที่สวยงาม ไม่ใช่ว่าจะให้โลกสวยหรือคิดดีกับทุกคนที่เข้ามา คนที่เราควรคิดดีคือยังไงคะ เนี่ยค่ะ หัวใจอะโอบกอดตัวเองก่อน ดูจากภาพได้เลย นะคะ ให้คุณค่าตัวเอง รักตัวเองก่อน เราไม่จำเป็นต้องทำตัวไม่ดีเหมือนคนที่ทำไม่ดีกับเรา เราก็แค่ ไม่ต้องสุงสิง ให้อภัยแต่ไม่ต้องไปสุงสิงแล้ว ถ้าเขาแบบไม่ให้เกียรติเรา นะคะ เราต้องให้คุณค่าตัวเอง อย่างน้อยเราต้องเอาพลังงานดีๆให้ตัวเอง คนที่เป็นพลังงานไม่ดีตัดออก พลังงานดีๆที่สวยงามอะมอบให้ตัวเองและมอบให้กับคนที่เขาดีกับเราจริงๆ อย่างนั้นมันถึงจะคุ้มค่านะ Archangel Gabriel นะคะ ถ้าความรักมันเครียดนะ บางทีอยู่ด้วยกันแกล้งกัน บางทีบางคู่นะ อยู่ด้วยกันแกล้งกันอะไรกัน หรือว่าไม่ใส่ใจกันอะไรบางอย่าง ก็พากันชวนกันไปดินนงดินเนอร์ หรือว่าเอ่อร้องเพลงฟังเพลง มันต้องสร้างบรรยากาศดีๆด้วยกัน อาจจะ เขาดูซีรีส์อะไรเหรอ ดูมั่ง อะไรอย่างเงี้ย สร้าง สร้างการมีส่วนร่วม เออ ถือว่าการผ่อนคลายมัน การผ่อนคลายไม่ผิดนะคะ การผ่อนคลายไม่ผิดนะคะ เออ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องสร้างการผ่อนคลาย มีส่วนร่วมในการผ่อนคลาย มันจะได้มีความสุขขึ้น ในความรักความสัมพันธ์ ถ้าเขาไม่เริ่มที่จะใส่ใจเราก่อน เราก็เริ่มใส่ใจเขาก่อนก็ได้ค่ะ นะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปคาดหวัง <laughs> นะคะ ปลดปล่อยความคาดหวัง เพราะความคาดหวังก็ทำให้เราเครียดเหมือนกันนะ detections นะคะ อย่าไปสนใจคำพูดคนอื่น อย่าเอาเรื่องคำพูดคนอื่น มาตัดสินความรักเรา หรืออย่าเอาไฟนอกเข้ามาอย่างที่เขาบอกอะ ไฟในอย่านำออก ไฟนอกอย่านำเข้า นะคะ ในเรื่องของเอ่อคนอื่นที่เขาพูดถึงคู่เราหรือแนะมาแนะนำหรือมาอะไร นะคะ ให้เห็นด้วยตาตัวเอง ให้พิจารณาด้วยตัวเองก่อน นะคะ นะ แล้ว แล้วค่อยตัดสินใจดีกว่า เพราะว่าบางคนก็หวังดีกับเราจริงๆ แต่บางคนก็ไม่ได้หวังดี เพราะฉะนั้นอะไรหลายๆอย่างคุยกันด้วยเหตุผล จับเข่าคุยกันด้วยเหตุ ด้วยเหตุด้วยผล อย่าเอาการทำงานหรือเอาอารมณ์จากคนอื่นเนี่ย เอามาเป็นประเด็นระหว่างเราสองคน มีปัญหาอะไรค่อยๆพูด หรือเงียบไว้ก่อนแล้วค่อยๆตัดสินใจ นะคะ รับฟังคำแนะนำจากคนที่เขาเคยแนะนำเราดีๆอ่ะ สำหรับคนที่ไม่เคยแนะนำหรือแนะนำเราไม่ดีอ่ะ ไม่ต้องไปรับฟังนะคะ ขอบคุณชาวพิจิกนะคะ ขอให้ชาวพิจิกนะคะ มีความรักที่ดีโชคดีในความรักทุกคน สุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ